หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา เซเว่น อีเลฟเว่น ถามว่าใครได้ เขาได้ขาย แต่ว่า ผู้บริโภคก็ได้นะ ถ้าเผื่อว่าหิวเมื่อไหร่แล้วไปหาที่แวะไม่ได้เนี่ยลำบากนะ
ออกกฎหมายควบคุมการค้าปลีก และการแข่งขันทางการค้า เพื่อความเป็นธรรม
มันสะดวกอะค่ะ มีทุกที่ แอร์ก็เย็นด้วย
กระแสต่อต้าน เซเว่น อีเลฟเว่น ในโลกออนไลน์เป็นปรากฏการณ์ที่สะท้อนอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดของสังคมบางส่วน ปรากฏการณ์นี้บอกอะไรกับเราบ้าง หลังเกิดปัญหากรณีสยามบานาน่ากับ เซเว่น อีเลฟเว่น กล่าวหาทำนองว่ามีการลอกเลียนสินค้าก็เกิดกระแสต่อต้านเซเว่นขึ้นมาในโลกออนไลน์แม้ทางเซเว่นจะปฏิเสธข้อกล่าวหายืนยันว่าสินค้าของตนที่ชื่อเลอแปงบานาน่านั้นพัฒนาขึ้นมาก่อนที่สยามบานาน่าจะติดต่อมาขอวางขายก็ตาม เรื่องนี้ควรจะมีการดำเนินคดีให้เป็นที่ยุติเพื่อความเป็นธรรมของทุกฝ่าย
ถ้าบอกว่าไม่ได้ก๊อปปี้แล้วทำไม packaging ทำไมมันเหมือนกันจัง ในสินค้าหลายๆตัว
เซเว่นเป็นร้านสะดวกซื้อรายใหญ่ที่สุดในบรรดาร้านสะดวกซื้อทั่วประเทศ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยสิบสอง ร้าน ปรากฏว่าเป็นร้านเซเว่นเสีย แปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ร้าน คิดเป็น หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของร้านสะดวกซื้อทั้งหมด
พอดีชอบซื้อของดึกๆก็คืออยากให้มีเซเว่นเยอะๆค่ะเปิดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
เดินไปทางไหนก็มีแต่เซเว่นจริงๆก็ไม่ค่อยอยากเข้าหรอกนะ แต่ว่าคือ เซเว่นเนี่ยของก็แพงกว่านะ แต่ร้านโชห่วยมันไม่ค่อยมีอ่ะก็ไม่ค่อยมีทางเลือก
แต่ละวันมีสินค้าที่ซื้อขายผ่านเซเว่น ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ล้านชิ้น ลูกค้ามียอดจ่ายเงินเฉลี่ย หกสิบ บาทต่อคนต่อครั้ง มีลูกค้าใช้บริการเฉลี่ย หนึ่งพันหกร้อย คนต่อวันต่อสาขา เท่ากับว่าทุกๆวันจะมีคนเข้าร้านเซเว่นกว่า สิบ ล้านคน การค้าเสรีกับการค้าที่เป็นธรรม เส้นแบ่งอยู่ตรงไหน
ไม่ได้เป็นการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรม เพราะว่าเขาเขาเกิดขึ้นมาในกติกาที่เท่าๆกับทุกๆคนนะครับ จนบัดนี้ด้วยความที่เขามีสาขาเยอะ ธนาคารต้อง พึ่งกับเขา ก็พึ่งกันและกันนะครับ ก็ไปเปิดตู้ เอ ที เอ็ม แทบทุกสาขา เคาน์เตอร์เซอร์วิส ก็ช่วยให้เราเนี่ยไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ อะไรก็สะดวกนะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้ ถ้า เราไปนิยมเขาเขาประสบความสำเร็จด้วยความสามารถของเขา อย่างนี้เราต้องบอกว่ามันเป็นลักษณะความสำเร็จบนการแข่งขันเสรี ไม่ใช่เรื่องของการได้อำนาจพิเศษผูกขาดแล้วบังคับให้เราเข้าไป
ในจำนวนร้านเซเว่นทั้งหมดประกอบด้วยร้านที่เป็นสาขาของบริษัท ซี พี ออล เอง สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบ แห่ง เป็นร้านแฟรนไชส์ที่เปิดให้ผู้สนใจเข้ามาลงทุนและบริหารร้านอีก สามพันเก้าร้อยสิบหก แห่ง และเป็นร้านที่ผู้ประกอบการท้องถิ่นได้รับสิทธิ์ช่วงในอาณาเขตให้เปิดร้านอีก หกร้อยสี่สิบเอ็ด แห่ง ข้อมูลณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จึงกล่าวได้ว่าร้านเซเว่นมากกว่าครึ่งเป็นร้านของผู้ประกอบการรายย่อย
แฟรนไชส์ที่ไหนเนี่ยที่ขายดี นะเขาก็ ไปเปิดแข่ง อยู่ข้างๆมั่งอยู่ตรงข้ามมั่งอยู่ใกล้ๆมั่ง แล้วแฟรนไชส์ที่เป็นเพื่อนร่วมธุรกิจของ ซี พี ทำไง การมีข้ออ้างว่าเพื่อป้องกันคู่แข่งมาเปิดอ้าว แสดงว่าเกรงใจคู่แข่งมากกว่าเพื่อนร่วมธุรกิจใช่ไหม
เรื่องนี้พูดกันมานานแล้ว นะครับว่าโอ้มีแฟรนไชส์มาสักพักหนึ่งก็ไปประกบแล้วไปทำให้เขาลำบากไปหักหลังเขาเอ่ยอะไรเอ่ยถ้าแฟรนไชส์เหล่านั้นเขาถูกเอาเปรียบเขามาทำงานร่วมกับ เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วเขาผิดหวังเสียใจ พัฒนาไม่ได้ขาดทุนเสียเปรียบ คงไม่มีแฟรนไชส์ขยายมาขนาดนี้
ผู้ประกอบการดาวรุ่งใหม่ๆที่ผลิตสินค้าที่ตัวเองคิดค้นได้ขึ้นมา ยกตัวอย่างเช่นสยามบานาน่า จะโงหัวขึ้นมาก็ไปกดเขาหัวเขาไว้
อย่างซัพพลายเออร์ ผมเองก็ประทับใจใน ภาพยนตร์เรื่องเศรษฐีพันล้านวัยรุ่นพันล้านก็คือเถ้าแก่น้อย เขาก็ยกตัวอย่างว่าเขาโตไปกับ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับแล้วก็จากกิจการระดับร้อยล้านก็โตขึ้นมาเป็นเศรษฐีพันล้านได้ ก็เพราะโตไปกับ เซเว่น อีเลฟเว่น
ผู้ประกอบการรายใหม่เด็กหนุ่มเด็กสาว จะโงหัวขึ้นมา ได้ยังไงจะต้องเป็นลูกจ้าง ซี พี ตลอดชั่วชีวิต เป็นทาสในยุคดิจิตอลใช่ไหม
การจ้างงาน ผมว่าเขาก็จ้างงานคนจำนวนมาก แล้วก็ข้อที่น่าประทับใจคือการที่เขาเติบโตขึ้นมาจนมี แปดพัน กว่าสาขา ข้อไม่ง่ายก็คือว่าจะทำยังไงถึงจะได้พนักงานเจ้าหน้าที่ ที่ดูแลได้ ที่ให้บริการลูกค้าได้ เราไป เซเว่น อีเลฟเว่น แทบทุกที่ การบริการเนี่ยอยู่ในระดับที่ยิ้มแย้มแจ่มใส จะออกจากร้านก็ขนมจีบซาลาเปาไหมคะอะไรเงี้ย เราก็เห็นคุณภาพคน ซึ่งเขาก็ไม่ได้ไปแย่งชิงมาจากที่อื่น เขาก็ยอมรับแม้กระทั่งเด็กที่ไม่เคยมีการศึกษาอะไรเอ่ยให้เข้าไปโรงเรียนปัญญาภิวัฒน์นั่นก็คือการพัฒนาบุคลากรให้มีงานการ
ไม่ใช่เฉพาะคนเท่านั้นนะครับที่นิยมในความสะดวก แม้กระทั่งน้องหมาก็ชอบอะไรที่เย็นๆสบายๆแบบนี้แหละครับ เพราะฉะนั้นที่หน้าเซเว่นในหลายๆสาขาจะเห็นเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับจะมีน้องหมาไปอยู่ที่หน้าเซเว่นอีเลฟเว่น เป็นไงฮะ
เขาเปิดถี่ พอเปิดถี่ปั๊บ ร้านโชห่วยที่กระจายตัวอยู่เนี่ย มันก็คือตายกันหมด
เราซื้อของมาด้วยปริมาณที่น้อยกว่า ไม่เหมือนเขาที่เขาซื้อด้วยปริมาณมหาศาล มันหมายความว่าเขาจะมีอำนาจในการต่อรองราคาหรือต่อรองสินค้าได้สูงกว่าเรามาก
น่าจะมีการควบคุมอะค่ะว่า อย่างท้องที่นี้ควรมีเซเว่นกี่ที่ ไม่ใช่ว่าในเขตนี้โอ้โหทุกซอยเลยหัวทอหัวซอยแล้วก็ท้ายซอยก็มีกลางซอยก็มีอีก
จริงๆแล้วมันก็ควรจะมีการควบคุมนะอย่างทุกวันนี้เราก็จะเห็นว่าบางครั้งเซเว่นแบบอยู่ตรงข้ามกันเลยเดินไปไม่กี่ซอยก็แบบเจอเลยอย่างเงี้ยค่ะมันก็ควรจะควบคุมนิดนึงเพื่อเว้นช่องว่างให้กับร้านที่แบบร้านโชห่วยอย่างเงี้ยค่ะเขาจะได้แบบว่ามีโอกาสได้ขึ้นมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีโอกาสขายได้บ้างถ้าไม่งั้นคนก็ต้องแบบต้องมีเงินพอที่จะเปิดเซเว่นถึงจะแบบค้าขายได้ดีอย่างเงี้ยค่ะมันดูไม่ค่อยยุติธรรมเท่าไหร่
ประเทศไทยมีพระราชบัญญัติแข่งขันทางการค้ามาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง แต่ยังไม่เคยเอาผิดกับผู้ประกอบธุรกิจได้จริงๆเลยแม้แต่รายเดียวล่าสุดในยุครัฐบาลคสช.กระทรวงพาณิชย์ได้ดำเนินการปรับปรุงแก้ไขให้มีประสิทธิภาพกว่าเดิมแล้วแต่ยังไม่ได้นำเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรี กฎหมายเป็นเครื่องมือที่ควรจะให้ความเป็นธรรมแก่ทุกฝ่าย จะต้องมีความทันสมัยสามารถบังคับใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพจริงๆ แต่เหนืออื่นใดความใจกว้างในการทำธุรกิจจะเป็นสิ่งที่ทำให้สังคมนี้น่าอยู่มากขึ้นนะครับ